สวัสดีค่ะ คนลัคนามีนนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปทำนายดวงประจำเดือนกุมภาพันธ์ให้คนลัคนามีนนะคะ ท่านใดที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมนะคะ ช่องนี้แม่หมอดูแบบลัคนานะคะ ถ้าท่านไม่ทราบลัคนาแม่หมอก็อนุโลมให้คุณดูแบบราศีได้นะคะ ถ้าคุณดูแบบราศีแล้วไม่ตรงนะคะ คุณสามารถที่จะดูคลิปคำทำนายอื่นนะคะ ที่ใกล้เคียงกับชีวิตของคุณได้นะคะ คนมีนเดือนนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ คนมีนเดือนนี้ขี้เหนียวค่ะ <laughs> ขี้เหนียวนะคะ การใช้จ่ายนี่ก็เรียกว่าประหยัดมัธยัสถ์ดีนะคะ เดือนนี้คุณไม่ค่อยจะไปไหนมาไหนหรอกนะคะ บางคนบางท่านอยู่แต่กับบ้านนะคะ ส่วนมากก็จะเพื่อนมาหาซะมากกว่าอะไรประมาณนี้นะคะ ช่วงนี้คุณจะรู้สึกว่าปิดตัวเองนะ ปิดตัวเองเรื่องค่าใช้จ่ายก็ safe มากเลยนะคะ มุ่งหวังแต่ในเรื่องของการหารายได้นะคะ บางคนก็ระมัดระวังนะคะ เรียกว่า โลภมากก็ไม่ดีนะคะ ระวังความคิดของเราที่ไปทำอะไรที่มันแบบไม่ถูกต้องผิดกฎหมายอะไรประมาณนี้ให้ระมัดระวังด้วยนะคะ แต่ว่าในไพ่ของคนมีนนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์เนี้ยมันจะเป็นความวุ่นวายที่สรุปแล้วก็มีความสุขดีนะคะ เป็นยังไงล่ะแม่หมอนะคะ ก็ ถ้าเป็นเรื่องของความรักแม่หมอว่ามันมีสัญญาณอะไรบางอย่าง ที่บ่งบอกว่ากำลังเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ ประเด็นนี้ขอเปิดเรื่องของความรักก่อนนะ เพราะว่าเป็นเดือนกุมภาพันธ์นะคะ เราทายความรักให้คุณก่อนเลย คนโสดนะคะ คนโสดแบบว่าที่ผ่านมาแล้วคุณอาจจะเจอเรื่องของความสัมพันธ์ที่มันแย่ๆ จบกับความรักที่ไม่ดีมานะคะ เจอปัญหา toxic ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมานะคะ คุณก็เลยรู้สึกว่าอยากอยู่เฉยๆ อยากอยู่นิ่งๆ ไม่อยากคุยกับใคร ไม่อยากคบใครอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ปรากฏว่ามันมีคนหันมามองคุณนะ ไพ่คิงหันหน้ามาหาคุณ ไพ่คิงถือไม้เท้านะคะ คนนี้เป็นคน บางคนเขาอาจจะเป็นคนที่แบบมีกิจการเป็นของตัวเอง เป็นเจ้าของกิจการก็ได้นะคะ จะเล็กจะใหญ่ก็อยู่ที่พื้นดวงของแต่ละคนนะคะ หรือบางคนบางท่านจะมีคนที่มีหน้าที่การงานที่ดีนะคะ มามองนะคะ ไม่แอบส่องไม่แอบมองได้นะคะเนี่ยนะคะ แต่เราก็อาจจะไม่ค่อยแบบสนใจเท่าไหร่ บางคนกลัวด้วยซ้ำนะคะ กลัวในเรื่องของคนที่เข้ามานะคะ ก็ถ้าสำหรับเดือนนี้แล้วก็ ใช้ตามองได้นะคะ <laughs> ถ้าดูจากหน้าไพ่คนโสดเนี่ยใช้ตามองได้นะคะ แต่ตัวคุณก็ยังกลัวๆอยู่ในเรื่องของความสัมพันธ์ใหม่ๆที่จะเข้ามานะคะ แต่ถ้าดูตามหน้าไพ่ถือว่าดีนะ ก็ยังโอเคอยู่นะคะ แต่ถ้าจะให้ดีที่สุดไปรอหลังวันที่ 8 เมษายนนะคะ ที่ดาวพฤหัส ดาวประจำตัวของคุณจะเข้าทับลัคนานะคะ ช่วงนั้นไฟเขียวได้เลยคนโสดนะคะ จะคุยกับใครตามสบายเลยนะคะ ช่วงนั้นนะคะ จะมีคนที่ดีๆเข้ามานะคะ มีโอกาสเจอคู่แท้ คู่บุพเพสันนิวาสนะคะสำหรับ ช่วงที่ดาวพฤหัสย้ายทับลัคนาของคุณนะคะ ดาวพฤหัสทับลัคนาก็มีโอกาสที่หลายๆคนจะลงจากคู่ลงจากคานเยอะเหมือนกันนะคะ ในช่วงนั้นนะคะ ก็เรียกว่า ถ้าเป็นคนโสดนะคะ แนะนำว่าไปคุยหลังวันที่ 8 เมษายนดีกว่านะคะ ช่วงนี้ก็ชายตามองก่อนได้นะคะ โอเคไหมล่ะช่วงนี้ถ้าชายตามองก็โอเคนะคะ เพราะว่าเนี่ยคนที่เข้ามาเนี่ยก็ ตำแหน่งหน้าที่การงานก็ไม่ใช่ธรรมดาเหมือนกัน ถ้าไพ่คิงนะคะ ก็ถือว่าโอเคอยู่ มีความรับผิดชอบที่ดีนะคะ มีภาระหน้าที่ มีการ มองอะไรไปข้างหน้ามองการไกลดีนะสำหรับชายหนุ่มหรือว่าหญิงสาวที่เข้ามาในช่วงนี้นะคะ สถานะคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อในเรื่องของความสัมพันธ์นะ เดือนนี้นะคะ จะอยู่หรือจะไปนะคะ เดือนนี้ ถ้าคนแยกเป็นประเด็นแล้วกันนะคะ ถ้าเป็นคนคุยที่ทะเลาะเบาะแว้งกันมาที่ผ่านมานะคะ ความสัมพันธ์ค่อนข้างที่จะ toxic มากๆนะคะ เพราะว่าเป็นไพ่ The Tower นะคะ บางคนอาจจะเลิกกันแล้วด้วยซ้ำนะคะ บางคนอาจอยู่ในช่วงตัดสินใจ ว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้นะคะ ตำแหน่งปัญหาของคุณเป็นไพ่ The Lovers นะคะ เห็นไหมคะ มันเป็นการเลือก ต้องเลือกอะไรสักอย่างหนึ่ง เลือก2ทาง เลือก2อย่างนะคะ แต่ไม่ว่าคุณจะเลือกยังไงแม่หมอมองว่าคุณก็จะมีความสุขขึ้นนะคะสำหรับคนมีนนะคะ แม่หมอไม่ชี้นำในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็แล้วกัน ให้คุณไปตัดสินเองนะคะ เพราะว่าแต่ละคนแต่ละคู่มีปัญหาอะไรที่แตกต่างกัน แล้วก็มี ความซับซ้อนที่แตกต่างกันด้วยนะคะ แต่ว่า ปัญหาบางอย่างนะคะ มันจะมีความ คลี่คลายหรือว่าดีขึ้นนะคะ ยิ่งช่วงที่ดาวพฤหัสย้ายเข้าทับลัคนาแล้ว อุปสรรคปัญหาต่างๆ มันก็จะคลี่คลายขึ้น แต่ว่า จะบอกว่า ในช่วงที่พฤหัสทับลัคนามันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง หลายๆคนมีการเปลี่ยนแปลงนะ บางคนเนี่ยเปลี่ยนมาแล้วนะคะเนี่ยนะคะ เปลี่ยนแล้วชีวิตดีขึ้นนะคะนะคะ เพราะว่า ดาวพฤหัสทับลัคนาคนที่ ศีลไม่เสมอกันนะคะ ก็ต้องจบกันไปนะคะ คุณก็จะได้เจอคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตนะคะ ไพ่สรุปของคุณเป็นไพ่ The World ด้วยนะคะ ก็เป็นไพ่ที่เรียกว่าโชคลาภก้อนใหญ่นะคะ ถ้าเป็นคนโสดก็เป็นคนโสดที่มีความสุขอิสระเสรีไร้พันธนาการใดๆนะคะ มีความสุขได้เดินทางไปยังต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะ มีสภาพชีวิตที่มันดีขึ้นกว่าเดิม อุดมสมบูรณ์ขึ้นกว่าเดิมนะคะ ช่วงพฤหัสทับลัคนาการกินอยู่ก็จะดีขึ้น สุขภาพร่างกายก็จะแข็งแรง ระวังความอ้วนด้วยนะคะสำหรับคนมีนนะคะ ช่วงนั้นนะคะ ในเดือนนี้จะเป็นช่วงของเดือนหัวเลี้ยวหัวต่อในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะ ถ้าดูจากหน้าไพ่นะคะ ถ้าใครที่มีปัญหาเนี่ยก็ พิจารณาดีๆแล้วกันนะคะ ส่วนคนมีคู่นี่ก็ บางคนบางท่านมีเรื่องของการทะเลาะขัดแย้งกันที่ผ่านมาเหมือนกันนะถ้าหน้าไพ่ขึ้นอย่างนี้นะคะแต่ถ้าใครที่ไม่มีปัญหาเรื่องของความขัดแย้งก็ให้ระวังเรื่องของบุตรนะคะคนมีคู่แม่หมอมองว่าจะเป็นปัญหาของบุตรมากกว่า บางคนทะเลาะกับบุตรนะคะขัดแย้งกับบุตรนะคะหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในส่วนของบุตรบริวารของคุณนะคะถ้าเป็นลูกน้องก็ระวังการ ทะเลาะขัดแย้งกันของลูกน้องบริวารคนใต้บังคับบัญชาของคุณนะคะ ถ้ามุมมองในมุมที่ดีสำหรับไพ่ The Tower แม่หมอมองว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงสถานที่อยู่อาศัยนะคะ การโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยอะไรประมาณนี้นะคะ โยกย้ายที่ทำงานอะไรประมาณนี้นะคะ เปลี่ยนฮวงจุ้ยใหม่จัดฮวงจุ้ยบ้านใหม่อะไรประมาณนี้สำหรับไพ่ The Tower นะคะ ส่วนไพ่อนาคตขึ้นดีนะคะไพ่อนาคตขึ้นดีเป็นไพ่เด็กถือเหรียญนะคะจะมีโอกาสในการหาช่องทางหารายได้ใหม่ๆเพิ่มมากขึ้น คนมีนจะขยันทำมาหากินมากขึ้นนะคะในอนาคตเนี่ยนะคะ ขยันทำมาหากินมากขึ้นประหยัดมัธยัสถ์มากขึ้นนะคะหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองมีหัวทางด้านการเงินนะคะแต่ว่ารายได้บางอย่างที่เข้ามามันอาจจะไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่นะคะจิตใจของเราก็อยากจะได้เยอะๆแหละนะคะแต่ว่า สถานการณ์บางอย่างในช่วงนี้มันอาจจะเรียกว่ายังไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะในเดือนกุมภาพันธ์นะคะเพราะว่า มันมีดาวที่เป็นดาวอริของคุณนะคะเข้าสู่ภพลาภะเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีดาวในภพเรือนที่ดีเข้าสู่ภพลาภะนะคะ ครอบครัว คนรักคู่ค้าคู่สัญญาเพื่อนฝูงจะนำโชคนำลาภมาให้คุณในเดือนกุมภาพันธ์นะคะเพราะว่า มันจะมีดาวที่ไหลเข้าสู่เรือนลาภะของคุณไม่ว่าจะเป็นดาวพุธ ดาวอาทิตย์ดาวศุกร์นะคะ แล้วก็มีดาวเสาร์นะคะที่อยู่ในเรือนลาภะของคุณนะคะเป็นเกษตรด้วยนะคะ ก็เรียกว่า มีดาวหลายดวงรุมอยู่ในเรือนลาภะโชคลาภความสำเร็จนะคะก็จะมีมาถึงเจ้าชะตาในเดือนนี้สูงนะคะโดยเฉพาะเรื่องของการงานบางคนบางท่านจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในเรื่องของการงานนะคะการงานนั้นจะนำมาซึ่งโชคลาภก้อนใหญ่นะคะ เพราะว่าถ้าดูจากหน้าไพ่ถ้าใครที่ทำมาค้าขายเนี่ยนะคะ ก็เรียกว่า ของอาจไม่พอขายมีลูกค้ามาเหมาล็อตใหญ่เลยนะคะก็บริหารสต็อกดีๆนะสำหรับคุณมีนนะคะ แต่แม่หมอจะบอกว่ามันมีดาวดวงหนึ่งที่เป็นคู่ขัดลาภก็คือดาวศุกร์กับดาวเสาร์นี่แหละค่ะมันเป็นคู่ขัดลาภกันนะคะบางทีมันอาจจะไม่ได้ ลาภบางอย่างมันอาจจะไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยเท่าไหร่นะคะแต่ แม่หมอมองว่าดาวที่ดีมันเยอะกว่านะคะ คุณก็น่าจะมีออเดอร์ใหญ่ๆเข้ามาตูมเหมือนกันนะสำหรับคนที่ค้าขายในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ ตำแหน่งที่8ของคุณนะเป็นตำแหน่งของเพื่อนนะ เป็นตำแหน่งของเพื่อน เป็นไพ่10ไม้เท้าเพื่อนนี่แหละจะนำโชคลาภมาให้คุณนะคะ บางคนบางท่านถ้าซื้อขายกับเพื่อนฝูงขายของให้เพื่อนเนี่ยนะคะก็ถือว่าโอเคนะคะแต่ว่าแนะนำว่าเพื่อนที่จะนำโชคลาภมาให้คุณนั้นต้องเป็นเพื่อนที่เป็นเพื่อนเก่าหรือว่าเพื่อนที่อยู่ไกลๆจะดีมากๆนะคะ เพื่อนต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศได้เลยนะคะขายดีเชียวแหละนะคะ ในเดือนนี้ของคนมีนก็ถือว่าดีนะคะแต่ที่ต้องระมัดระวังก็คือเรื่องอะไรเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่นะคะเจ้านายหัวหน้า คนที่อาวุโสกว่านะคะ ในตำแหน่งนี้เป็นไพ่7ดาบหัวหมอค่ะ ถ้าเป็นคนที่ทำงานประจำเนี่ยนะคะระวังเจ้านายหัวหน้าเนี่ยนะคะจะทิ้งงานให้คุณนะ จะแอบไปเที่ยวแล้วก็ทิ้งงานให้คุณต้องมาเข้ามาแก้ไขมารับผิดชอบนะคะ ระวังการชักชวนจากเจ้านายหัวหน้านะคะที่จะชักชวนไปทำอะไรในเรื่องที่มันไม่ถูกต้องนะคะก็อย่าไปไว้ใจมากในช่วงนี้ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะเพราะว่าดาวพฤหัสตกภพวินาศด้วยนะคะอาจจะนำความเสียหายมาให้กับชีวิตของคุณได้ในส่วนของผู้หลักผู้ใหญ่ก็ดูดีๆดูเป็นบางคนนะคะ ก็ save ตัวเองนะคะสำหรับคนมีนนะคะแต่ในส่วนของอื่นๆนั้นถือว่าโอเคนะคะ ก็ในเดือนนี้แม่หมอมองว่าคนมีนค่อนข้างที่จะแบบ เรียกว่า save อะไรหลายๆอย่างเยอะนะไพ่ประกบหน้าก็เป็นไพ่เก้าไม้เท้านะคะ ก็เป็นช่วงที่คุณจะต้องบริหารจัดการดีๆในเรื่องของ รายได้ค่าใช้จ่ายนะในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยนะคะเพราะว่า มันจะเป็นช่วงที่ ยอดออเดอร์ไม่สัมพันธ์กันกับสต็อกนะคะถ้าดูจากหน้าไพ่นะคะ มันถ้าเราบริหารจัดการไม่ดีนะคะ เราอาจจะเรียกว่ากำไรน้อย ไม่คุ้มทุนนะคะก็เรียกว่าดูดีๆนะคะสำหรับคนมีนนะคะ แต่ไพ่สรุปเป็นไพ่ The World แม่หมอมองว่าคุณโอเคนะ คุณโอเคนะคะแม่หมอมองว่ามันมีโอกาสที่คุณจะได้เงินก้อนใหญ่เหมือนกันนะ สำหรับคนมีนนะคะในเดือนกุมภาพันธ์แต่ว่า ระวังหนักๆเลยตำแหน่งของผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยในฝั่งของคุณพ่อหนึ่งแหละนะคะ ฝั่งของญาติของคุณพ่อหนึ่งแหละนะคะคนที่อาวุโสกว่าคุณอะไรประมาณนี้นะคะถ้ามีการติดต่อประสานงานอะไรกันหรือว่าให้เขามาร่วมหุ้นลงทุนอะไรเนี่ยต้องระวังดีๆนะคะในส่วนของ ผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายหัวหน้าคุณพ่อญาติฝั่งของคุณพ่อเนี่ยนะคะให้ระวังนะคะแต่ที่เหลือนี่ดีบริวารก็ดูดีๆนะ ของขายดีออเดอร์เยอะลูกน้องลาออกนี่ก็ทำไม่ทันนะคะเนี่ยนะคะดูดีๆนะคะ ก็เรียกว่าบางคนบางท่านอาจจะต้องเปลี่ยนแปลงในเรื่องของโกดังสินค้าสร้างโกดังสินค้าใหม่ด้วยในเดือนกุมภาพันธ์นะคะจะออกแนวๆนี้นะคะ ออร่าเศรษฐีเริ่มจับแล้วนะคะคนมีนนะคะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะคะบริหารจัดการดีๆนะคะก็ ไพ่ไม่มีลายมากหรอกค่ะนะคะเพราะว่า The Tower ที่ขึ้นในตำแหน่งที่5เนี่ยมันก็เป็นไพ่ที่อยู่ไกลตัวของคุณด้วยนะคะถ้าเราระมัดระวังแล้วก็ บริหารจัดการดีๆเดี๋ยวก็ดีขึ้นนะคะสำหรับคนมีนนะคะก็จะประมาณนี้นะคะก็ดูเป็นแนวทางดูเป็นไกด์ไลน์นะคะสำหรับคลิปนี้แม่หมอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แม่หมอด้วยถ้าคุณชอบคลิปนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะคะวันนี้แม่หมอขอลาก่อนขอทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ